ในความรอบคอบ มีการอบรมแห่งอินทรีย์ทั้งห้าให้สม่ำเสมอกันด้วยชวนะจิตนี้ ฉะนั้นชวนะจิตที่เป็นเหตุแห่งการจัดแจงปรุงแต่ง อัปปนาชวนะให้เกิดขึ้นจึงชื่อว่าปริกรรม อีกในหนึ่งปริกะโรติอัปปนังอภิสังขโรติติ เท่ากับปริกรรมัง ชวนะจิตใดย่อมจัดแจงปรุงแต่งฌานอภิญญามรรคผล ซึ่งเป็นอัปปนาให้เกิดขึ้น ฉะนั้นชวนะนั้นชื่อว่าปริกรรม
กรรม
นะ สำนวนตรงนี้เนี่ยท่านบอกว่า เป็นเรื่องของการจัดแจงปรุงแต่ง ดูนะ มอกุสัมสี่เนี่ยจัดแจงปรุงแต่งให้ นี่นะคะ เป็นสภาวะที่จัดแจงปรุงแต่ง จัดแจง ปรุงแต่ง ให้ ฌาน มรรค ผล นิพพาน ฌาน อภิญญา เกิดขึ้น อย่างนี้นะคะ ดูให้ดีนะ มอกุ สามสี่ ดูมอกุสามสี่นะ
ค่ะ
มอกุสามสี่เนี่ย ถ้าว่าโดยบุคคลที่ทำฌาน ทำมรรคผลนิพพานฌานอภิญญาให้เกิดขึ้นได้ ฟังให้ดีนะ บุคคลที่เรากล่าวมาทั้งหมด แปด บุคคล แปด บุคคล ทุสุทวิติโสสกะอนารหันต์ แยกออกเป็น ห้าคนที่สามารถทำฌานได้ ทุสุทวิเอาออกไป บุคคลแปด ทุสุทวิเอาออกไป เหลือติปุ ติอริยะสี่ ติปุหนึ่งก็คือติเหตุกปุถุชนหนึ่ง แล้วก็พระอริยบุคคลคือโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ ทั้งหมดห้าบุคคลนี้สามารถทำฌานให้เกิดขึ้นมาได้ นี่ว่าโดยรวม ทำให้อภิญญาเกิดขึ้นมาได้ และว่าโดยรวมอีกทำให้มรรคจิตเกิดขึ้นมาได้ แต่ถ้าแยกบุคคลปั๊บ สังเกตนะ มอกุกับมอกิ เห็นไหมคะ
ครับ
มอกิเนี่ยตีไปเลยว่าเป็นพระอรหันต์ มอกินะ ตีไปเลยว่าเป็นจิตของ
พระอรหันต์
พระอรหันต์ เนี่ยค่ะ ที่เหลือบุคคลสี่ก็ต้องเป็นติปุ ใช่ไหมคะ
ครับ
ติปุ หนึ่ง แล้วก็เป็นผลเสกขะบุคคลสามเลยได้ไหม
ได้ครับได้ได้
อ่ะ ผลเสกขะสามหมดนะ บุคคลผู้มีปัญญาตั้งแต่เกิด เวลาจะทำให้ผลนิพพานฌานอภิญญาเกิดขึ้นมาได้ จะต้องมีจิตที่เป็นบาทเบื้องต้นให้เกิดขึ้นมา ปกติมกุมีทั้งหมดแปดดวง ถ้าหากว่าบุคคลที่เริ่มจะบริกรรมใหม่ๆโดยมาก ก่อนที่มรรคผลนิพพานฌานอภิญญาจะเกิดขึ้นมา จะต้องมีมหากุศลญาณวิปก่อน ผู้ที่จะบริกรรมใหม่ๆ แม้นบุคคลนั้นจะเป็นผู้ที่มีปัญญาตั้งแต่เกิดก็ตาม เพราะนั้นมหากุศลจิตแปดว่าโดยรวมเป็นบาทเบื้องต้นให้มรรคผลนิพพานฌานอภิญญาเกิดขึ้นมาได้ทั้งหมด ว่าโดยรวมนะ
ครับ
ถ้าบริกรรมมากเข้ามากเข้าจิตยกระดับ จิตจะกลายเป็นญาณสัม และญาณสัมนี่แหละ ใกล้ที่จะทำให้มรรคผลนิพพานฌานอภิญญาเกิดขึ้นมา ตรงนี้ต้องมีรูปแบบ ก่อนที่จะเป็น เรื่องของการทำฌาน เพราะว่าเราจะต้องเรียนเรื่องที่หนึ่งก่อน
สาธุ
อาจารย์จะต้องพาพวกเราเรียนเรื่องนี้ก่อน
สาธุ
แต่ตอนนี้มาทำความเข้าใจในคำพูดตรงนี้ว่า คำว่าปริอุนุโค ก็คือมกุสามสี่มกิสามสี่ที่เขาจัดแจงปรุงแต่งก็คือ ถ้าเราเห็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็คือปริอุนุโคเนี่ยก็คือชุดนี้เลย แล้วชุดนี้สังเกตให้ดีว่ามีอุเบกขากับโสมนัส มีโสมนัสกับอุเบกขา เพราะจิตที่จะต้องเกิดตามเนี่ยมันต้องเกิดตามเวทนาที่มาจากตรงนี้ เข้าใจเนาะ
ครับ
อ่า เราจะมีคาถาคาถาหนึ่งที่ให้ท่องประจำ ถ้าย้อนกลับไป เปิดย้อนนะ พระคาถาที่เราเคยท่องอะค่ะ หน้ายี่สิบเจ็ดนะคะ หน้าสองเจ็ด ทวัตติงสะสุขปุญญมหาตวาทโสเปขกาปรัง สุขิตะกริยโตอัฏฐชะสัมโพติอุเปขกา จำได้ใช่ไหมคะ
ครับ
หลังจากที่มกุสัมโสมสองดับลงแล้ว อับชะสามสองดวงคือมหกุโสมสี่ มัคคะโสมสิบหก ผลต่ำโสมสิบสองย่อมเกิดขึ้นตรงเนี้ย ตรงนี้เดี๋ยวต้องเอามา ค่อยๆคุยนะ อันนี้ยกมาให้ดูเฉยๆว่า เวลาที่มกุสามสี่ มกิสามสี่เกิดขึ้นมาอย่างนี้ เป็นตัวเกิดขึ้นมาจัดแจงปรุงแต่งที่ทำหน้าที่ปริอุนุโค เขาจะต้องมีสองเวทนา เมื่อมีสองเวทนาแล้วเราต้องยิงไปที่หน้ายี่สิบเจ็ดนะ
ครับ
เข้าใจเนาะ หน้ายี่สิบเจ็ดเนี่ยเวทนาเขาจะตรงกัน อ่า ตัวมกุสามสี่เวทนาเป็นไรมั่ง มรรคผลนิพพานฌานอภิญญาต้องเป็น เวทนาตามนั้นนะคะ อันนี้ยกมานิดนึง
ครับ
ต่อมามาดูนะคะ หน้าหนึ่งศูนย์สี่ต่อเลยค่ะ ต่อไปหัวข้อที่สองนะตะกี้ปริกรรมพูดไปแล้วนะคะบริกรรม
ครับครับ
ต่อไปอุปะหรือว่าอุปจาระนะอุปะแปลว่าเข้าใกล้ นะคะ
อุปจารสมาธิ
อุปจาระกามชวนะที่ชื่อว่าอุปจาระเพราะเป็นชวนะที่เกิดขึ้นใกล้ขอบเขตของอัปปนาชวนะ ดังแสดงวจนะถะว่าอัปปนายะอุเปจจะ
อายะ อุปจาติ
จระตีติเท่ากับอุปจาโร
อุปจาโร
ชวนะจิตใดย่อมเกิดขึ้นใกล้ชิดกับอัปปนาฉะนั้นชวนะนั้นชื่อว่าอุปจาระ หรืออีกในหนึ่งสมีเปจระตีติเท่ากับอุปาจาโร
มีเป มีเป
ชวนะจิตใดย่อมเกิดขึ้นในขณะที่ใกล้ชิดกับอัปปนาคือฌานอภิญญามรรคผล ฉะนั้นชวนะจิตนั้นชื่อว่าอุปจาระ
อุปจา
อุปะแปลว่าเข้าใกล้ค่ะนะคะ
ครับ
เข้าใกล้มากเลย ต่อไปนุ นุก็คืออนุโลมนะคะ นุก็คืออนุโลม กามชวนะที่ชื่อว่าอนุโลมเพราะเป็นไปตามสมควรแก่อัปปนา โดยการกำจัดธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันฉะนั้นจึงชื่อว่าอนุโลม อนุโลมแปลว่าตามนะ อ่า ตาม อนุโลมก็คือตาม ดังมีวจนะถะเนี่ยเป็นเรื่องของการคล้อยตามนะคะ ปัจจนีกะธรรมวิธมะเนนะ อัปปนายะ อนุกุลันติ เท่ากับอนุโลมัง ชวนะจิตใดย่อมเป็นไปตามสมควรแก่อัปปนา โดยการแหวกไล่ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ฉะนั้นชวนะจิตนั้นชื่อว่าอนุโลม หรืออีกในหนึ่ง ปุพพาปรานัง อนุโลเมติติเท่ากับอนุโลมัง
อนุโลเมติ อนุโล
ชวนะจิตใดย่อมเกิดขึ้นคล้อยตามชวนะทั้งสองฝ่าย คล้อยตามชวนะทั้งสองฝ่าย ดูนะ ดูบนกระดานนะ อนุโลมนะ นุนะคะ
ครับ ครับ
คล้อยตามทั้งสองฝั่ง คล้อยตามฝั่งนี้กับคล้อยตามฝั่งนี้นะ คล้อยตามทั้งสองฝั่ง
ครับ
อืม ถ้าเราพูดโดยฝั่งนะ ถ้าโดยพูดโดยฝั่งนะ อันเนี้ยฝั่งหนึ่ง อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ
ครับ
อ่า อันนี้เป็นการคล้อยตามทั้งสองฝ่าย กล่าวคือ ปริกรรมชวนะที่เกิดก่อนฌานวิถีและมรรควิถีจะเกิด และอัปปนาชวนะที่เกิดขึ้นภายหลัง ฉะนั้นชวนะจิตนั้นชื่อว่าอนุโลม ตัวนี้นะคะ ดังนั้นมกุสามสี่หรือมกิสามสี่ว่าโดยบุคคลห้าบุคคลนี้ ถ้า สิ่งใดจะเกิดขึ้นมานะ ในนี้มีพระอนาคามีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เสขบุคคลสามมีพระอนาคามี ไว้นั้นจิตของท่านก่อนที่ท่านจะได้ อรหัตตมรรค
ครับ
ก่อนที่ท่านจะได้อรหัตตมรรค จะต้องมีมกุสามสี่เป็นบาทเบื้องต้นนะ
ครับ
ทำหน้าที่ปริกรรมอุปจาระ
อนุโลมและ
อนุโลมเข้าใจใช่ไหมคะ
ครับเข้าใจครับ
อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นพระอนาคามีมันจะมีคำว่าโวทาน
เอ่อโวทานครับ
อ่า จะมีโวทาน
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวไว้แสดงในรูปแบบวิถีจิตเนาะ
ครับได้ครับ
อืม
โค
เนี่ยค่ะ
โคตภู โคตระเหรอครับ
โคตระค่ะ
โคตระ
ต่อไปหัวข้อที่สี่นะ หน้าหนึ่งศูนย์ห้านะคะ ดูตามนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะ
ค่ะ
โค โคตรภู กามชวนะที่ชื่อว่าโคตรภู เพราะในขณะนั้นทำการทำลายตัดเชื้อชาติกามในฌานวิถี และทำลาย ทำการทำลายตัดเชื้อชาติปุถุชนในมรรควิถี ให้เข้าถึงซึ่งเชื้อชาติมหคตะ หรือว่าเข้าถึงเชื้อชาติโลกุตระ ฉะนั้นชวนะจิตนั้นชื่อว่าโคตรภู ดังแสดงวจนัตถะว่า โคตังอภิภูยติ
ชิเเอ
ชิตชติ เอถาติ เท่ากับโคตรภู
โคตระ
พระโยคีบุคคลย่อมตัด ย่อมทำลายตัดเชื้อชาติกาม หรือเชื้อชาติปุถุชนที่ชวนะจิตนั้น ฉะนั้นชวนะจิตที่ชื่อว่าโคตรภู หรืออีกในหนึ่ง โคตังภาเวติ
โคต
ค่ะ
วัฏเทตีติ เท่ากับ
โคตระ
โคตรภู ชวนะจิตใดย่อมทำให้เชื้อชาติมหคตะ และโลกุตระเจริญขึ้น ชวนั้น ฉะนั้นชวนะจิตนั้นชื่อว่า
ว่า โคตร
โคตรภู อ่ะ มาดูนะว่าตัดเชื้อชาติกาม
เชื้อชาติกามตัดประทาน
อันนี้เป็นกามจิตทั้งนั้นเลย
อ๋อ
นะคะ เนี่ยเป็นกามจิตทั้งหมด สังเกตนะ
ครับ เชื้อชาติกามนี่เป็นคือประทาใช่ไหมประทามา
อ่า ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ
เนี่ย เชื้อชาติกามก็คือ ถ้าโคตรภูเขาเกิดขึ้นมาเนี่ย เขาเป็น เขาเป็นได้ทั้งฝั่งนี้ และเขาเป็นได้ทั้งฝั่งนี้ ถ้าเขาทำให้
มรรค
สิ่งนี้ทำให้สิ่งนี้เกิด
มรรคเกิด
อ่ะ สิ่งนี้เป็นเหตุให้สิ่งนี้เกิด สมมตินะ นี่ตอนนี้พูดโดยรวมก่อน โคตรภูเนี่ย เขายังเป็นมกุสามสี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
มกุสามสี่ทำหน้าที่โคตรภู มกุสามสี่ตัวนี้เนี่ย ถ้าว่าโดยการที่จะทำให้
มรรคเออ
มรรคจิตเกิดขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยเขาเป็นกามจิต ตัวเนี้ยเขาเป็นกามจิตใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
แต่เขามีอารมณ์ มีอารมณ์เป็นโลกุตระจิต อันนี้ฟังไว้ก่อนนะ
ครับ
อารมณ์ที่เป็นโลกุตระจิตก็คือตัวนิพพาน มรรค มีนิพพานเป็นอารมณ์ อันนี้ฟังไว้ก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเขาจะเป็นกามจิตครึ่งหนึ่ง เป็นโลกุตระจิตครึ่งหนึ่ง หมายถึงว่า เขามีอารมณ์เป็นกามจิตครึ่งหนึ่ง เขามีอารมณ์เป็นโลกุตระครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่เหมือนกับว่าตัดเชื้อชาติของตัวเองออก เพื่อจะเข้าสู่ความเป็นนิพพานก็คือเข้ามาทางนี้
มรรค โลกุตระ
ในความหมาย
ครับ
ง่วงแล้วเหรอคะ
เปล่าจ้ะ
อ่ะ
กำลังคิด
กลับไปหลับไปนอนกันดีกว่า
ง่วงแล้วเนี่ย ไม่จ้ะกำลังคิดถ้าทำตรง
กลับไปหลับไปนอนกันดีกว่า ตั้งแต่พูดมานี้ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจ ตั้งแต่หัวข้อที่หนึ่ง กามชวนะก็คือมกุสามสี่มกิสามสี่นะคะ กามชวนะนะ คือมกุสามสี่มกิสามสี่บนกระดานเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ทำหน้าที่ปริกรรมนะ ทำหน้าที่ปริกรรม เป็นเหตุแห่งการจัดแจงให้ อัปปนาชวนะเกิด เพราะฉะนั้นถ้าผูกบอกว่าเป็นเหตุจัดแจงให้อัปปนาชวนะเกิด ทั้งหมดนี้เป็นอัปปนา โดยมาก นะคะ อัปปนาชวนะเกิดขึ้น ทั้งหมดเลย ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
มรรคผล นิพพาน นิพพานไม่ได้แสดงตรงนี้แต่ว่านิพพานเป็นอารมณ์ของมรรคผล มรรคผลนิพพานฌานอภิญญา เนี่ยมรรคผลนิพพานฌานอภิญญานะ ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เป็นอัปปนาชวนะ เพราะฉะนั้นบริกรรมเนี่ย เป็นตัวจัดแจงปรุงแต่งหรือว่าเป็นตัวจัดแจงทำให้อัปปนาชวนะเกิดแบบนี้ อันนี้คือความหมายนะ อ้าว มีใครไม่ทันตรงไหน หาคำถามฮะ
ถามตรงไหนดี
ดูในหนังสือแล้วดูซิว่าตรงไหนไม่เข้าใจ หัวข้อที่สอง อุปะ อุปจาระ เข้าใจไหม มกุสามสี่เหมือนกัน กามชวนะนั่นน่ะ ใช่ไหมคะ อนุ อนุโลมก็คือมกุสามสี่นะ ตรงกามชวนะค่ะ กามชวนะชื่อว่า กามชวนะชื่อว่า เห็นไหมฮะ
ปริกรรม
อ่า
กามชวนะ
ปริกรรม กามชวนะที่ชื่อว่า
ที่ชื่อว่า อุป
ป่า
อ่า อุปจาระกามชวนะที่ชื่อว่า อนุโลม กามชวนะที่ชื่อว่า โคตรภูกามชวนะที่ชื่อว่า คำว่ากามชวนะนี่คือมกุสามสี่ มกิสามสี่ทั้งหมด
กาม
ชวนะ
ค่ะ ไม่จำต้องจดนะคะ ฟังคิดถามเขียนสุจิปุรินะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจำไม่ได้ หัวข้อสุดท้ายหน้าหนึ่งศูนย์ห้าโวนะคะ โวก็คือโวทาน
กามชวนะคืออะไรนะครับ
กามชวนะคือเนี่ยฮะมอกุสามสี่โวโวทานเนี่ยนะก็เป็นกามชวนะเหมือนกันก็คือมอกุสามสี่มอกิสามสี่เหมือนกัน
โว
ชื่อว่าโวทาน เพราะทำให้
กามะ
อริยบุคคลเข้าถึงความบริสุทธิ์เป็นพิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป กล่าวคืออันนี้การขยาย พระโสดาบันบุคคลขณะที่ได้สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล ย่อมมีกามชวนะที่มีหน้าที่ต้อนรับพระนิพพาน และทิ้งสังคตธรรมก่อนเพื่อที่จะให้สกทาคามิมรรคเกิดขึ้นรับพระนิพพานเป็นอารมณ์ พร้อมทั้งทำการประหารอนุสัยกิเลสที่มีอำนาจพิเศษยิ่งขึ้นไปกว่าการประหารอนุสัยกิเลสของโสดาปัตติมรรค ถ้าพูดถึงการประหารที่พิเศษยิ่งกว่า
ครับ
ประหารอนุสัยกิเลสของโสดา อนุสัยกิเลสตัวนี้คืออะไรจำได้ไหมคะ
เอ่อ
ทิฏฐิ